สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะกลับมารีวิวนิตยสารเก่าๆเหมือนเดิมนะครับผม ไปร้านเดิมแล้วเจอมาอีก 3 เล่ม มีเล่มนี้ เล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้ครับผม แต่ว่าเล่มเนี้ย กะซื้อมาเก็บคงไม่ได้รีวิวครับ เพราะว่ามันเป็นบทสรุป ปีอะไรเนี่ย ปี 1987 ถึง 2001 เป็นไฟนอลรวมๆ อันนี้ผมซื้อมาสะสมไว้ มีเล่มเนี้ยลองเปิดอ่านคร่าวๆ แล้วมันเป็นแบบบทสรุปสั้นๆ แต่ละเกม ไม่ได้แบบละเอียด อันนี้เหมือนเขา ย่อๆมาเล่นเกมมา ถ้าเอามาใช้จริงๆอ่ะอาจจะงงๆหน่อย ผมลองอ่านไฟนอล 7 ไฟนอล 8 แล้วมันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเราเคยรู้มาก่อนบ้างนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เคยรู้มาก่อนมาอ่านอาจจะงงๆหน่อย แต่ที่สะดุดตาเลยคือตรงนี้ครับผม นี่ Emulator สมัยก่อนมี Emulator ขายครับผม มันเป็นอะไรที่เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ถูกกฎหมาย 100% นะ แต่ว่ามันทำให้เราเล่นเกมพวกเกมเพย์เกมอะไรบนคอมได้เนี่ยเขามีมาให้แล้วมีอัดมาภาค 1 ถึง 6 มาด้วย คิดดูเมื่อก่อนเขาขายกันอย่างนี้เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวเล่มนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปไอ้เล่มนี้ เพราะอันนี้มันปี 2003 อันนี้ 2004 เดี๋ยวเรามาลองดูเล่มนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่จะเห็นเรื่องเดียวเกมของ
อันนี้เป็นนิตยสาร Mast Culture Mass หรือ Mass วะ Mast Culture ปี 2003 เนี่ย หลังจากรอบที่แล้วผมรีวิวไอตัวนิตยสารปี 1995 ปีนี้เรามาเจอกันปี 2003 เขาเรียกว่าเกือบ 995 ก็เกือบ 10 ปี มันจะมีการพัฒนาเนี่ย ตอนนั้นเล่ม 30 บาท พอ 10 ปีขึ้นมาน่าจะขึ้นมาเท่าหนึ่งประมาณ 60 บาท ถ้าสมัยนั้นก็ถือว่าแพง วันนี้เราจะมาอยู่กันเล่มที่ขึ้นปกด้วย Final Fantasy น่าจะภาค 10 นี่ครับผมข้างใน ตอนนี้ก็ของเล่นก็เริ่มพัฒนามาแล้วนะ สมัยช่วงนี้นะน่าจะไม่ต่างจากช่วงปัจจุบันมาก แต่ก็ยังมีความต่างอยู่นะ นี่ครับเปิดมาด้วย Legend of Final Fantasy โว้ อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตำนานของ Final เหรอ มีการเนื้อเรื่อง อันนี้นี่อ๋อขายของเล่น โคโต อันนี้ภาคทีดัสนี่ไง ยูนะอันนี้เมื่อก่อนแบบว้าวมากเลยนะภาคเนี้ย สนุกนะ แต่ก็ไม่ได้แบบอินจ๋าๆเท่าไหร่ แต่ก็โอเค นี่ผมชอบคนนี้ลิกุลิกุ นี่อันนี้ไฟนอล8อันนี้ figure นี่ เขาถ่ายอย่างเงี้ยสวยนะแต่เวลาไปเจอของจริงอ่ะ มันไม่ค่อยเหมือนกับไอตัวที่เขาถ่ายเท่าไหร่เนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยผมเจอบ่อยมากผมจะซื้อบ่อยมาก ตัวอะไรเซลฟี่ เจอแล้วแบบหน้ามันไม่ได้คมอย่างเงี้ย ก็เลยงงๆอยู่ อยากจะซื้อเก็บนะแต่พอเห็นหน้าแล้วแบบ มันไม่ได้แบบ คมกริบอ่ะ อันนี้ เป็นไฟนอล7หัวฉากนี้ไม่เคยเห็นเลย เนี่ย ของเล่นอันนี้ไม่เคยเห็น figure แต่อันอื่นอ่ะยังพอแบบเคยเจอ โหแต่ถ้านี่ทีฟ้าถ้ามาอย่างนี้ผมก็เก็บนะ ยังไงก็ต้องเก็บครับผมทีฟ้าแต่ว่าไม่เคยเจอเลย หาซื้อยากคนมีก็ไม่ปล่อยถ้าปล่อยก็แพงหูฉี่ แปลกอันนี้พวกอันนี้ไอ้พวกเนี้ยเจอบ่อยมาก คนไม่ค่อยเก็บหรือยังไงก็ไม่รู้ยังพอเจอไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยเจอ ชีวา แต่เนี่ยบาฮามุตเนี่ยเคยเห็นอยู่ โอดินก็เคยเห็นอยู่ ถ้าไปสมัยนั้นนะคงซื้อเก็บไว้ละ ตอนนี้หาไม่ได้ละ มามีตังซื้อของเล่นจริงๆจังๆก็โหผมช่วง เริ่มช่วงน่าจะเริ่มมหาลัยแล้วเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการแบบมาซื้อพวกโมเดลสะสมนะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง เทขายทั้งบ้านเลยแล้วก็เริ่มมากลับใหม่ซื้อเข้าขายออกไปเรื่อยๆมีช่วงหลังๆเนี่ยซื้อเข้าอย่างเดียว ของอย่างนี้มันก็อันนี้เป็นพวก monster ใน Final 10นี่ภาคนี้ ภาคที่คนด่ามากที่สุด Final Fantasy ภาคโรงครับผมฝรั่งเอาไปทำ แล้วก็ทุกคนคาดหวังว่ามันจะคือ Final Fantasy แต่ว่ามันกลายเป็นหนังไซไฟอะไรก็ไม่รู้ครับผมคนหนึ่งอ่ะที่ดูไม่จบดูแป๊บหนึ่งแล้วแบบอะไรวะมันไม่มีแบบเนื้อเรื่องที่มาจากเกมเลยก็เลย ปัดทิ้งไปแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยากสนใจอยากดูด้วยเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามันมี figure ด้วยเนี่ย เสียดายที่แบบอุตส่าห์ทำเป็นหนังโรงและใช้ชื่อ Final Fantasy นะแต่ว่า ขาดทุนย่อยยับครับผมโดนด่าเละเทะนี่อันนี้ยังพอมีบ้าง นี่อันนี้ผมมี โอ้ ดูแล้วพูดไม่ออกเลยครับ อย่างแจ่มอันนี้ก็จะเป็นภาคสมัยก่อนที่ยังเป็นก่อนที่จะเป็นภาพสามมิติจะเป็นเกมพวกนี้ซีรีส์เงี้ยสนุกนะไอ้พวกเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมี3มีภาค6มั้งที่เป็นภาษาไทย เล่นสนุกอยู่นะเคยกลับไปเล่นอยู่แต่ว่าเล่นไม่จบหรอกมันก็ เหมือนกับพอตอนนั้นเล่นแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นแล้วก็ทิ้งไปแต่ว่าเล่นไปได้ไกลอยู่อะแล้วมันสนุกคือแบบเล่นแบบไม่มีบทสรุปเลยนะแล้วก็เพราะมันเป็นภาษาไทยไง พอมันเป็นภาษาไทยเราอ่านได้มันก็สนุก เรารู้เนื้อเรื่องรู้ว่ามันต้องให้ทำอะไร โอ้เล่มนี้ Final Fantasy เน้นๆเลยเนี่ยอันนี้ดี เนี่ยเขามีบอกเนี่ย วางจำหน่าย 19 กรกฎาคม PlayStation 2 มีที่เล่นแบบจริงจังมีเนี่ยมี 7 มี 8 มีภาค X เนี่ยเล่นจนจบเหมือนกัน X-2 ก็เล่นจบเนี่ยภาคนี้เป็นภาคที่ทีดัตคืนชีพนางเอกไปตามสู้เพื่อ หาอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยแล้วก็มี Final Fantasy อันเนี้ย ใครคุ้นบ้าง ทำมาทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวกับ Final Fantasy ที่เป็นเกมเลยครับผมเหมือนกับเขา เขียนขึ้นมาใหม่อีกอย่างหนึ่งเลยแล้วก็คนด่า ชิบหายว่ายป่วงหมด แล้วก็นี่เป็นพวกกันดั้ม พวกกันดั้มเนี่ยพวกสมัยก่อน detail มันจะไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันจะโล้นๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีมาเคยซื้อต่อแบบจริงจังไอ้ช่วงกันดั้ม Double O อ่ะ ตัวนั้นสวยดี ไอ้พวกยุคเก่าๆมันก็ มันยังไม่โดนจริตเท่าไหร่ชอบนะแต่ว่าไม่โดนจริตที่จะทำให้เราซื้อได้มี Double O ไม่ได้ดูนะแต่ชอบดีไซน์มันเลยซื้อ นี่ดูสมัยก่อนมีรับสมัครคนทำโมเดลด้วย ช่างขัดช่างทำสี โอ้โหเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะพวกช่างแบบเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะ มีเป็นคนที่เหลือรอดมาก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ นี่มี อับบะเรนเจอร์ อันนี้ไม่เคยดูเลย ริวคิฉบับการ์ตูน นี่ริว อันนี้เป็นริวคิมอนเตอร์ อันนี้พวกกันดั้ม เนี่ยพวกนี้แทบไม่รู้จักเลย ชี้เมื่อก่อนไม่รู้ว่าทำไมดังผมไม่เคยดูนะแต่รู้ว่าช่วงนั้นน่ะ figure ออกเยอะมาก ออกแบบออกรัวๆออกทุกอย่าง แล้วก็ยังมีพวกสงครามอยู่เขาคงยังคงไอ้นี่อยู่นะยังคงมีแบบสงครามอยู่นะ อันนี้ร้านอะไรเนี่ย Hobby Hub เซ็นทรัลบางนา อันนี้น่าจะโอกาสที่ผมได้ไปไม่มีเลยเมื่อก่อนไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย อันนี้เป็นใบส่ง โอ้ ไม่เคยซื้ออ่านเลยยี่ห้อนิตยสารเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะได้อ่านไม่กี่ยี่ห้อนะนิตยสารอะพอซื้อเก็บไว้ แม่ก็เอาไปมัดชั่งกิโลขายโอ้ทุกวันนี้เสียดายมากเมื่อก่อนก็ไม่ได้อยากให้ขายนะเขาชอบขายแบบตอนเราไปโรงเรียนมั่งหรือตอนเราไม่อยู่บ้านมั่งกลับมานี่เซอร์ไพรส์ทุกรอบ ที่หนังสือของเราหาย อันนี้เรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยฟงหวินป่ะหรือว่าอะไร ไม่เคยไม่แน่ใจนะ แต่คุ้นตาอยู่เนี่ยเกาะเนี่ยคุ้นตาเป็นเหมือนเกี่ยวกับจีนนี่แหละหรือว่าเกมไม่รู้ อันนี้ก็ยังมีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยพวกโมเดลทหารอย่างเงี้ย เขาน่าจะนิยมอ่ะสมัยก่อนอ่ะ โหเยอะมีวิธีทำไดโอรามา นี่แล้วก็มี airbrush เทคนิควิธีใช้ airbrush สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราแบบไม่ได้ไปลงคอร์สเรียนอยากรู้ก็ต้องมาเรียนแบบ อย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ YouTube มีเยอะครับผมเราก็ดูเอาง่ายๆ โหอันนี้แบบทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะ แต่ปกติทุกวันนี้ผมก็ล้างๆอย่างมากก็ดึงเข็มมาล้างพอ เพราะว่าใช้บ่อยอยู่ อันนี้ก็เป็นพวกโมเดลเครื่องบินสมัยนี้ก็ ยังมีนะแต่เห็นน้อยมากแล้วนะแต่ถ้าเป็นมิน่าผมถึงแบบเวลาไปงานโมเดลอย่างเงี้ยจะเห็นพวก ที่เขาทำเป็นโมเดลของเล่นเครื่องบินอ่ะคนยังให้ความสนใจเยอะอยู่นะแต่ว่าจะเป็นแบบพวกส่วนผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่อ่ะ เลยเข้าใจว่าอ๋อยุคเมื่อก่อนเขาฮิตกันมาก่อน ก็เลยแบบพอมันมีงานพวกนี้ทีนึงอ่ะก็จะมีแต่พวกผู้ใหญ่เป็นหลักอ่ะอายุเยอะๆทั้งนั้นเลยที่ผมเจอมานะ น่าจะเป็นแบบในยุคเขาที่ฮิตแบบนั้นเขาก็เลยยังอินก็เหมือนกับแบบยุคใครยุคมันอ่ะอย่างผมก็ยัง อินกับพวกแบบ พวกฮีโร่เก่าๆที่แบบเราเกิดมาพร้อมกับอย่างนั้นนะฮะอันนั้นแล้วก็ เอาของเล่นมาจัดฉากเฮ้ยมีอันแบบนี้ด้วย ชอบอ่านนะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันตลกดี ถึงแม้ว่ามันไม่ได้แบบมุกไม่ได้ตลกแต่ว่าด้วยภาพด้วยอะไรเงี้ยมันทำ มันเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้เห็นจินตนาการที่แบบเปิดกว้างเมื่อก่อนแบบถ้าทำภาพอย่างนี้ทำยากนะเมื่อก่อน Photoshop อะไรมันก็ยาก เอา The Rock มาสู้กับ Bearbrick แปลกดี ปีแห่งสมรภูมิ action figure ถ้า action figure เมื่อก่อนคือแบบนี้ถ้าสมัยนี้เป็นแบบตัวแบบอนิเมะตัวสาวๆช่วงนี้ครับผมตัว action figure ของจีนมาแรงเพราะว่าราคาถูกแต่ว่า detail โหยังจัดอะ เกินราคา ส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นลด detail ลง ราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัว ผมหลังๆผมก็เริ่มเก็บเป็นของจีนแทนแล้ว องค์บาก figure องค์บาก เคยเห็นเปล่านี่ผมว่าเพิ่งเคยเห็นน่ะ figure องค์บากโทนี่จาดูหน้าดิ อันนี้เป็นของจริงไหมเนี่ย ของไทย ดูหน้าหม่ำ หน้าหม่ำแปลกนะ หน้าหม่ำแปลกไปหน่อย อันนี้จ้าพนม มีใครเคยเห็นเปล่าผมคนหนึ่งอ่ะไม่เคยเห็น ดูกันต่อครับนี่ Rider Fight ออกยุคนี้ โอ้โห ชุดเข็มขัดและโทรศัพท์ ผลิตจากวัสดุ ABS วางจำหน่ายแล้ว เป็น DX เมื่อก่อน 4,500 1,000 เยนก็ประมาณตีไป270 2 4 6 8 ก็พันกว่าบาทตกพันกว่าบาทโหสมัยนี้ ถ้าสภาพแบบดีๆเลยนะ ก็หลายพันอยู่นะ นี่อันนี้เมดิคอมแพง นี่ตัวนี้ ช่วงหลังๆเพิ่งเห็นคนเอามาขายเรื่อยๆนะโคตรแพงอ่ะ ไอเป็นคูบิกจากเรื่องเบอร์เซิร์กเนี่ย เห็นมาเป็นกล่องกล่องกล่องแล้ว หลายพันอยู่นะ อ๋อมันมาจากยุค 2003 นี่เอง มันก็ข้ามกาลเวลามาเท่าไหร่อ่ะ20 กว่าปี นี่ซีรีส์ MS Girl ก็มาตอนนี้ที่เอากันดั้มมาทำเป็นตัวผู้หญิง ก็มีเกี่ยวกับอนิเมะด้วย เนี่ยลายเส้นการ์ตูนอนิเมะสมัยก่อนเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอีกอย่างมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผันแปรตามยุคตามสมัย ก็จะมีอันนี้มีทุกอย่างนะเกมของเล่นอนิเมะ นี่ Metal Hero น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของ Metal Hero เปล่าไม่รู้นะไอเนี่ยคือไอตัวพวกเนี้ยเวลาเขาแปลงร่างเนี่ยสมมุติว่า ไอตัวเนี้ยแปลงร่างปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวนี้เท่ๆ น่าจะเป็นยุคสุดท้ายของพวก Metal Hero มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไอกลุ่มเนี้ย เนี่ยไอพวกนี้ก็จะแปลงร่างได้หมดเท่ชอบไอตัวงูเนี่ยแปลงร่างเนี้ยเท่สุดละตัวอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Full Metal Panic นี่ไง มาชี้ชื่อชี้ ด้วยความที่มันเซ็กซี่ด้วยมั้งหรือว่ามันออกโลลิโลลิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมคนชอบเยอะ ศูนย์รวม กาลาคิด โมคิด เวิร์เทดเซ็นเตอร์นี่ใครทายบ้างเมื่อก่อนเซ็นทรัลเวิลด์ชื่อเวิร์เทดเซ็นเตอร์นะ ชั้น 6 ห้อง B ชื่อโมคิด น่าจะดังอยู่นะร้านเนี้ยได้ยินผ่านหูหลายครั้งมากเลย เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ว่าไม่น่ามีแล้วมั้งเดี๋ยวต้องลองไปหาดู mokit.com เนี่ย World Trade Center คิดดูโคคาซุกี้ เฮ้ยเมื่อก่อนใคร เมื่อก่อนยังไม่มีนะเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อก่อนจะเป็น World Trade Center หมดเล่มนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โฆษณาวันทูคอ โฆษณาอะไรวะเนี่ยดีเจสมชาย โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเล่มนี้ ดูแล้วก็ได้ย้อนอดีตกลับมาอีกครั้งเหมือนกันครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อีกเล่มหนึ่งมาแน่นอนแต่ว่าไอตัวรวมไฟนอลคงไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันก็มีตัว7ซ้ำไปด้วยแล้วก็เนื้อหาข้างในมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหลายด้วยความที่เล่มบาง หลายเล่มแล้วดูจากยี่ห้อแล้วมันเป็นยี่ห้อของอัธศาสตร์เนี่ย เหมือนเขาเอามาย่อๆๆบางครั้งมันอ่านแล้วแบบมันงงๆหน่อย ก็เลยอาจจะไม่ได้รีวิวผมแค่ซื้อเก็บสะสมมาไว้เพราะว่ามันเป็น Final Fantasy แค่นั้นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ